เอ้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
โทรศัพท์หายไปไหน
เพื่อเป็นกำลังใจให้น้อง
ฮะ
โทรศัพท์หายไปไหน
กูไม่รู้ มึงเราไป
นั่นนั่นนั่นโทษกูอีกบักโจ๊ก
น้องมิงรถสบายอยู่ใส่จ้า อ่ะ
เก็บยาแล้วไง
โอ้น่าเกลียดเอ้ย
มีน้ำซิงแล้วล่ะ
ตอนนี้กำลังหาโทรศัพท์อยู่นะครับ
ได้หนีไพ่เงียบสุดอ่ะ ได้หนีไพ่เงียบสุด
เฮ้ยเดี๋ยวซอยหาเว้ย
นี่ไงคนคนพี่คนนี้แหละ
คุณพ่อ
จ้า
เอามาสิจ้า
เกี่ยวเลยจ้า
ตอนนี้ตอนนี้คุณพ่อเงียบสุดเลยแซม
เออ เอาแล้วผมไปผมจะทายยังไง
บู
ตอนนี้พี่แซมหาโทรศัพท์ยังไม่เจอนะคะ
โทรศัพท์
ตามพี่อุ้งอุ้งมา
บุ้ง
พี่อุ้งอุ้ง
มึงกินเข้าไปหรือเปล่าเนี่ยอาปากดิอ่าไม่มีวะ ได้เบิ่งพุ่งเบิ่ง
โอ้ยกูอยากจะแพ้อะไรในพุงน่ะ
มันยัดขาตูดแล้ว ล้วง
อุ้ย
เดี๋ยวโมกระเป๋าจะมามาคน
ล้วง ไอ้กำลังไปเอามาจากในบ้านเมื่อกี้
เอากระเป๋าจะมาคนอ่าเพราะเขาบริสุทธิ์ใจ
โอ้ไม่คน
อ่า
จะสิเปิดให้เบิ่ง
เออ เออ
เอามีหยัง
ไอ้บ่เห็น บ่เห็น บ่เห็น
พระเออ
บ่เห็น
หัวต่ำอีก
บ่เห็น
โอ้ยเนาะ
บ่เห็นโทรศัพท์ เฮ้ยเอาไปเอาไป
อุ้ยลุมไอ้แทมลุม อุ้ยนั่นเนี่ยเหยียบโทรศัพท์ไอ้แทม ไว้ในฝาก็ในไว้ในกระโปรงรถนี้แหละ
บ่เป็นหยังดอกแซม
ฮะ
ซื้อไม่ก็ได้ดอกซามสาโทรศัพท์สิ
นั่นเหนียวแกไว้ในกระโปรงรถนี้แหละ เดี๋ยวได้ยินเสียงระเบิดเลยมันร้อน
น้องเมฆเปิดนั่นเบิ้งเปิดนั่นเบิ้งนี่ล่ะ
ฮะ
เปิดนั่นเบิ้งเปิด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 เลยเปิดมันต้องมีโจรแล้วเนี่ยเปิดอ่า
ไม่มีมีแต่แผ่นซีดีไหม
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ่าข้างล่างข้างล่าง ข้างล่าง
หาโทรศัพท์กันพี่น้อง
นี่ยิ้ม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 
ไม่มีมีแต่โทรศัพท์
เออเอาคนเบิ้งคนเบิ้งคนเบิ้ง
ไม่มีเนี่ยมีอะไรไม่รู้เลยเต็มเลย
คนเบิ้ง อ่า อ่าในนี่ในถุงนี่ถุงนี่ถุงเสือเนี่ยแน่ แน่
มันจะมีอะไรพี่แซม
นี่ ถุงเสือ อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูหาให้หนูหาให้
อ่า อ่า ปิดเครื่องปิดเครื่องเลยว่ะ
ไม่มี
อืม มีโจรแน่นอนเสียตั้มโมวะเสียตั้ม
จะตั้มไปกับมึงก็จะรู้เรื่องอะไร
เออ
ไม่มีพี่แซม
มั่วอีหลีวะ
แล้วเขาก็ปิดเครื่องกูหนีวะ
กูไม่รู้ใครมึงเอาไปไว้ตรงไหนใครเก็บได้หรือเปล่า
โทรศัพท์น้อยใจแล้วที่พี่แซมบอกว่าพี่เป็นซื้อโทรศัพท์
เขาลักไปแล้วคันว่าปิดเครื่องเขาถอ้ดซิมทิมแล้ว
โอ เขาลักไปแล้ว
เออ
ป๊าด
เอาก็สิถอดซิมถอดหยังตัวถอดตัวบ่ติดเนาะ
กรุณาฝากหมายเลขโทรกลับ หนึ่ง ชิบหายแล้วกูโทรศัพท์ไหม
บอกแล้วอย่าพูดว่าอยากได้โทรศัพท์ไหม
เออ
ไม่ได้บอกว่าอยากได้โทรศัพท์ไหม
มันหน่อยใจแล้ว
ไม่ใช่แซม
กูบอกว่า
แซมบอกว่าแซมอยากได้โทรศัพท์ใหม่
จะอัปเกรดให้ใหม่
เออ
ไม่ใช่ ไม่ได้อัปเกรดแต่แซมบอกว่าอยากได้
แบบจะให้จะให้พักผ่อนบ้างไงเครื่องนั้นน่ะเออ แล้วก็
มันมันก็ไปพักผ่อนแล้วดิ
เออ
มันไปพักผ่อนกับคนอื่น
เออ
เสียดายอย่างบ่ดิ
เออ
เสียดายคลิป ยังได้คลิปบนมือ ไม่ได้ยังเลย ปวดคอ
อ๋อพี่ยิงหนักแค่ห้าสิบเองไม่หนักหรอก
ห้าสิบกิโลอย่าง ฮะ บ่นักดอกห้าสิบกิโล
เขาจะว่าผมเขาบอกว่าขนาดโทรศัพท์ยังรักษาไม่ได้เลยเราจะไปรักษาใครได้
ไผ ไผไผว่า
โอ้นี่ยังนี่
ฮะ
โอ้นี่เขาแม็ก
เฮ้ย
โอ้แม็กโอ้แม็กทุกคน
แน่ เพราะลูกคู่นี้
เอา
มีอะไรมีพิษมีภัยนะเนี่ย
ว่าไป
ก็ว่าไป
ใส่ลายกันได้นี่
เออมารถเขาสไลด์เขาอีก
เอ้ย
รถจากรถเลยดิ
ก็เพื่อนบอกว่าเพื่อนบอกว่าเพื่อนหนาสงสัยสุดอะตอนเนี้ยเพื่อนหนาสงสัยสุดเลยเพื่อนบอกว่าก่อนขึ้นรถมาเพื่อนบอกว่า เพื่อนบอกว่ามันยังไม่หนีแหละมันยังไม่หนีแหละเราสักพักก็ก็ไป กรุณาฝากหมายเลขโทรศัพท์ นิ่ง
อ่ะ
จ้าพี่น้องอย่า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 เออ
มั่ว
เฮ้ยเอา
มั่วไม่ใช่อันนี้ของหนู
อ๋อ
ยีเหมือนนี่
อ้าว
น้องมิ่งแกล้งไอ้แซมนะครับพี่น้อง
มั่ว นี่โทรศัพท์หนู
น้องมิ่งขโมยเออไอ้แซมไปซ่อนนะฮะ
อืม
ดูครับ
มั่ว
น้องมิ
เขินเลย
ทุกคนมีคนใจร้ายมิ่งอ่ะ
ง
ในกระเป๋า
ดูสิ ฮะ ก็มีแต่ของมิ่ง
เฮ้ย
นี่
คุณพ่อคนเดียวแล้วนะ แน่
ผมว่าอะไรเห็นอย่างไรครับ
เออ คุณพ่อ
อย่าใส่ไหลครับผม โอ้เรื่องยังไงครับ
มันจะร้องจะร้องไห้เลย อย่าเสียใจเล
เซมไอ้ให้ยืมไทยกันเลยเซม
ย
ใส่ใส่
เอาโทรศัพท์ไอ้ดิ
โอ้
บอกเคยอกหัก
ไอ้เอ้ย ไอ้รักของผมไปไอ้ไม่ต้องแบบ
เอาสนะครับ
อ่ะเฮ้ยใส่ใส่โทรศัพท์ผมอ่ะ
มัว
โทรศัพท์ผมเอง
สุขสบาย
อย่าเสียใจเลย ที่เคยอกหัก
ตอกย้ำ
เพียงได้มารู้จักอ้าตะลุม
มา
เสียตั้มอยู่ไหนนี่
ไม่เห็นเสียตั้มเลยื
อ ม
ฮะ
น่าเกลียด
ไม่เห็นเสียตั้มเลย
เสียตั้มใส่แม็กแกวิ่งตามไม่ทันหรอกไม่กล้าขับเร็วกลัวหลุม
เฮ้ย
เสียตั้มเดี๋ยวรอเสียตั้ม
อืม โทรศัพท์ผมหาย สิ่งหัว
อย่าเสียใจเลย
ไอ้ฮีโทรศัพท์กูอยู่ไหน
เอาให้ค้นขนาดนั้นแล้วมึงจะอะไรอีก โทรศัพท์ก็ให้ยืมโทรหายังจะว่ากูอีกนะ
มึงอาจจะแบบเป็นแผนมึงไง ให้แบบเชื่อใจมึงมากไง
อย่ามาอย่ามาแซมอย่ามา
ตอนนี้แบบคิดคิดไกลแล้วพี่เลย
อ่าแบบ
คิดไปไกลมากครับพี่น้องตอนนี้เราก็ถึงโคกใหญ่แล้วนะ มันก็ยังวนเรื่องโทรศัพท์ไม่จบไม่สิ้นนะครับ
จริง
ตู่มีคนเก็บได้ครับเอาไปปิดเครื่องแล้วมันโทษว่าผมขโมยครับน้อง
ไผ่วะ ไผ่มีไผ่เข้าบ้านเสีย ผมมีนะ
ผมก็เห็นเสียตั้ม
ต้องเสียตามหาย
มานำบ่ล่ะ
มา
บ่เห็น
เอามาจังได
อืม
เดี๋ยวแกก็
บ่เป็นหยังหรอกแซมเดี๋ยวซื้อให้ไหม
โอ้ ไอเอ
ใช่เดี๋ยวห้นูลงไป
ย
มันมีหยังเนี่ยนั่นนี่
ตามหนังสือ
ฮะ
มันมีแค่คลิปปีนต้นมะพร้าว
มี คิปโป
ฮะ
คิปโป
พี่โป
เออมันเสียดายนะ
ตรงไปเลยก็ได้เดี๋ยวนะเหนียว
ลงไปเลยเนี่ย
ฮะ
ครับ
ไม่ทันนี่ผมเคยมาแล้วดิ
โอ้
อ๋อเข้ามาตอนนั้นไง
เอาทางขี้เลดิหิง
ไปทางนี้เหรอลัดดีไปเรื่อยๆเนาะ
น้องมิ่ง
อืม
สร้อยเนี่ยเดี๋ยว
ไม่ไม่รู้ค่ะมิ่งก็ช่วยพี่แซมหาอยู่
นี่พี่พิงมิงก็ช่วยพี่เซมาอยู่เหรอ
ใช
มิงมิ่งก็ช่วยพี่แซมมาทางนี้แหละค่ะแค่เป็นกำลัง
มิ่งก็ช่วยได้เท่านี้เลยค่ะพี่แซม
เป็นกำลังใจให้พี่แซมค่ะ
ใช่
สู้ๆนะครับพี่แซม
สู้ๆนะคะพี่แซม
โอ
เอ้
้ย
ย พี่แซม
บอกคำนี้อยากได้โทรศัพท์ไหมเลยว่าเสียดายแหละว่าเสียดายแหละ
อ้าว
ฟังคำนี้มันมีกำลังใจตัว
นี่แหละเดี๋ยวมันน้อยใจแล้วมันไม่ให้หาไม่เจออีกยากอีก อย่าเสียใจเลย
เออ
ที่เคยอกหัก
โอ้ยพี่ยงอุงร้องเพลงเพราะมากเลยค่ะทุกคน
เพียงได้มารู้จัก
ก
ผู้สาวก็ถิ่ม โทรศัพท์ก็หาย
ควายก็หา
กางเกงก็ขาดดาก
เก่งค่ะพี่
ใช้ว่าทีมผู้สาว
งั้นก็ว่ามีใช่
รถ กลาง
กางเกงก็ยังขาดคน
ชอบดิ
เอา
รอยยิ้มจนจน ไป เจ้าบ่หัวซา
เอาครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
นั่ง
เย้ปิดอะไรวะ
ยา